ครับสวัสดีนะครับมิตรรักนักเล่นเกม Ragnarok ทุกท่านเลยนะครับก็ก่อนจะเข้าคลิปกันเนี่ยวันนี้ผมมีโปรแกรมดีๆมานำเสนอนะครับนั่นคือโปรแกรม Nox Player นั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้ผมเปลี่ยนมาใช้โปรแกรมตัวนี้แล้วนะครับถามว่าทำไมเปลี่ยนนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะลื่นไหลกว่า แล้วปล่อยบอทได้นานกว่าตัวเก่านะครับแล้วก็ยังไงถ้าใครอยากจะเปลี่ยนตามเนี่ยก็สามารถกดลิงก์ด้านใต้คลิปเพื่อที่จะดาวน์โหลดได้เลยนะครับก็หลังจากที่เพื่อนๆกดดาวน์โหลดแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นอย่างนี้มานะครับเราก็กด save นะครับแล้วก็รอให้เสร็จนะครับหลังจากเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กดติดตั้งเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการติดตั้งกันเลยแล้วกันนะครับผมเมื่อโหลดเสร็จแล้วนะเพื่อนๆก็จิ้มไปเลยนะครับจิ้มไปตรงนี้เลยนะครับพอจิ้มไปเสร็จแล้วเนี่ยมันจะขึ้นหน้าต่างมา โอเคนะครับหลังจากที่ติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยทีนี้เราก็ได้มาสนุกกับเจ้าเกม Ragnarok กันแล้วนะครับก็ยังไงก็ฝาก Nox Player ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยละกันนะครับผมขอบคุณครับ โหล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 กราบสวัสดีนะครับมิตรรักนักเล่นเกม Ragnarok ทุกคนเลยนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับเกี่ยวกับการแนะนำระบบ share service นะครับแล้วก็การเพิ่มเลเวลระบบ share service นะครับที่ทำให้เราเนี่ยสามารถจ้างคนที่เก่งๆเนี่ยมาช่วยเราลงดันได้ช่วยฟาร์มได้นะครับซึ่งผมบอกเลยว่ามันมีประโยชน์ในเกมนี้มากเลยนะครับเพราะว่าหลังๆเนี่ยแน่นอนครับเราสู้คนเดียวเนี่ยในดันหลังๆเนี่ยมันไม่ได้แน่นอนเราต้องมีทีมที่ดีนะครับทีนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการอัพเลเวลแล้วก็เป็นวิธีปกติที่ผมใช้ประจำนะครับแต่ว่าวันนี้ที่ผมยังไม่ได้ทำนะครับเพราะว่าผมต้องบอกก่อนเลยว่าผมจะลงแค่รอบเดียวนะครับแล้วก็ผมจะไม่รีอีกหนึ่งรอบเพราะว่าผมจะเก็บแมว500ไว้เพราะว่า ผมรู้สึกว่าเกมนี้เวลาผมมีแมว500เนี่ยคือการ์ดดีๆมันจะไม่ค่อยออกดูดิมันจะออกมาแบบไม่ตรงสายอะแต่ว่าเวลาที่ผมไม่มีแมวอะการ์ดดีๆมันจะชอบออกเว้ยไม่ว่าจะเป็นการ์ดวูฟดากอนไฟชอนชอนอย่างเงี้ยคือชอบออกมาเยอะทีนี้ผมเลยเก็บ standby ไว้เลย500แมวนะครับอ่ะทีนี้วิธีที่ผมจะสอนคืออะไรคือหลายๆคนอาจจะรู้แล้วนะครับถ้าใครรู้แล้วเนี่ยผมก็ขอโทษด้วยแต่สำหรับคนยังไม่รู้เนี่ยก็ดูเป็นวิทยาทานดูเป็นความรู้ได้นะครับก็คือเข้าดันนี้นะครับทีนี้ดันนี้เนี่ยในเลเวล9เนี่ยมันจะบอกว่าได้130แผ่นใช่ไหมแต่จริงๆแล้วถ้าเราเล่นจบเนี่ยเราจะได้ทั้งหมด200แผ่นนะครับซึ่ง200แผ่นเนี้ยเราสามารถเอามาอัพแชร์เนี่ยได้นะครับนี่อัพแชร์นี้ได้ค่อนข้างเยอะนะครับก็หลักๆการอัพแชร์เลเวลเนี่ยก็คือจะใช้วิญญาณเด็กอย่างนี้นะครับจะได้จากการตีมอนตาม field ต่างๆนะครับแล้วก็จะได้จาก Top Secret นะครับเดี๋ยวผมขอหา Top Secret นิดนึงนะอ่ะ Top Secret นะครับก็อันนี้300อันนี้คือจะดีสุดเลยนะครับดีสุดในการใช้อัพเลเวลแชร์นะครับซึ่งก็300แมวนะอ่ะทีนี้นะครับสำหรับสายฟรีนะครับอย่างที่ผมบอกว่าสายฟรีเนี่ยเราจะ ได้รับแมวจากตรงนี้มานะก็ มันจะใช้50แมวอะนะก็คือเราอาจจะต้อง on สักประมาณอันนี้25 45อ่ะอาจจะ on สักชั่วโมงนึงอะนะอาจจะ on สักชั่วโมงนึงแล้วก็มีแมวติดนิดหน่อยก็รีได้แล้วนะครับอ่ะทีนี้วิธีการเล่นเนี่ยในโหมดเนี้ยอย่างที่ผมบอกว่ามันไม่ได้สามารถเล่นได้ทุกอาชีพแล้วจะจบได้นะครับบางอาชีพเนี่ยอาจจะต้องใช้ดวงอาจจะต้องใช้การ drop item อะไรอย่างเงี้ยเช่นเลือดนะครับแต่ว่า สำหรับคนอื่นผมไม่รู้นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมแค่มาแนะนำเฉยๆสำหรับผมอ่ะการเล่น Professor เนี่ยผม test มาแล้วนะครับ สามารถจบได้ไวนะครับ แล้วก็การันตีจบแน่นอนนะครับ คือต่อให้เลือดมันไม่ drop เลยเนี่ยก็สามารถจบได้แต่ผมจะเล่นโดยที่ไม่ใช้เลือดเลยนะไม่ใช้ item ที่มัน drop มาเลยนะครับ ทีนี้ให้เพื่อนๆสังเกตว่า เพื่อนๆจะเห็นตรงนี้นะครับโบนัสค่าสถานะบวก 200%คือค่าสถานะของตัวละครเนี่ยมันก็มีผลนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆเล่นในระดับที่มันบวก 200%นะครับในลำดับที่สูงที่สุดนะ อย่างสมมุติว่าเพื่อนๆเล่นเลเวล8แล้วมัน 200 แล้วไปเลเวล9มันบวกแค่ 60 อะไรอย่างเงี้ยผมก็แนะนำให้เพื่อนๆเล่นที่เลเวล8นะครับแต่ทีเนี้ยผมเล่นได้เลเวล9ก็คือเลเวลสุดท้ายเนาะเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูเลยแล้วก็สาธิตนะครับ ก็แนะนำเลยเป็น Professor ส่วน skill เนี่ยจะใช้อะไรบ้าง เดี๋ยวผมให้ไปดูในเกมเลยแล้วกันนะครับเมื่อเริ่มเข้ามาเนี่ยมันตัวเกมมันจะทำการสุ่ม skill นะครับ จริงๆเนี่ย Professor เนี่ยผมแนะนำให้อัพไอ้ท่าเขียวๆนะครับเขียวๆ Physical Wave อะไรอย่างเงี้ยมา แต่ถ้ามันไม่มีเนี่ยผมแนะนำว่าให้ใช้เป็น skill ที่เป็น cooldown นะครับอย่าง skill เนี้ยเห็นไหม cooldown 16 วิสร้างความเสียหาย 385 เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับแนะนำให้อัพนะครับแต่ว่าอย่าไปเลือก skill ที่มีโอกาสไล่อย่างนี้นะครับคือมันค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะแต่ในที่นี้เนี่ยผมจะเลือกเป็น skill burst damage ก่อนนะครับก็คือนี้นะครับแล้วทีนี้เพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันก็จะเริ่มตีนะครับแล้วมันก็จะใส่ skill ปุ๊บจบไปแล้ว1ด่านนะครับอย่างรวดเร็ว ทีนี้ต่อไปผมก็จะหาอีกอย่างอันนี้เป็นเปอร์เซ็นต์ผมตัดทิ้งไปก่อนเลยนะครับถ้าเป็นในกรณีนี้เนี่ยให้เราเลือก skill ที่มี cooldown เหมือนเดิมนะครับอย่างอันนี้นะครับ23วิเลือกมาเหมือนเดิมครับ น่าจะผ่านได้ง่ายๆนะครับผมจะพยายามเล่นแบบตั้งใจเล่นนะเพราะว่าผมจะไม่ใช้ item เลย ทีนี้มันมาอย่างนี้อีกแล้วถ้าเป็น skill ซ้ำมาอย่างเงี้ยผมแนะนำให้เลือกเลยครับเลือกไปเลยนะครับผมความแรงของ skill มันจะ แรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ดีนะครับ แล้วก็ cooldown จะลดลงด้วย มันก็จะทำให้เราผ่านง่ายเห็นไหม skill ทีเดียวจบทีเดียวจบนะครับทีนี้นะครับผมจะเลือกเป็นค่าสถานะติดตัวบ้างอย่าง ฟรีนี้นะครับ คือเวทแรงขึ้นนะครับ แล้วก็เดินเดินไวขึ้นเลือกไป skill หลักๆ มันก็ไม่มีอะไรมากครับ อย่างที่ผมบอกให้เลือกเป็น passive ติดตัวนะครับ แล้วก็เป็น skill damage ที่นับเป็น cooldown นะครับ อย่าไปเลือกเป็นที่เป็นเปอร์เซ็นต์ก็ง่ายๆครับสำหรับ Professor แล้วก็ส่วนใหญ่ผมจะเล่นแต่ตัวนี้นะ แล้วมันก็ผ่านตลอดนะครับ แล้วก็ผ่านง่ายด้วยนะ โอเค แล้วเป็น Firestorm ไม่เป็นไรนะครับ เราไม่ต้องใช้เห็นไหมมีมาอย่างนี้อีกแล้ว คือจริงๆ อันเนี้ยเพื่อนๆสามารถเลือกเป็นไอ Earth Spike นี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมอยากเลือกเป็น Int เพราะว่าตอนนี้ผมอยากให้ skill ทีเดียวมันแรงๆไปเลยนะครับก็เลือกเป็น Int นะครับเจอบอส บอสนี่ถ้าติด skill นี่ผมบอกเลยว่าตายเลยนะครับ ผมบอกได้คำเดียว แต่ไม่ติด skill ก็ตายอยู่ดีนะครับ ตีธรรมดาจนตายเลย <laughs> ทีนี้มี skill อันนี้เห็นไหมตัดทิ้งไปได้เลยนะครับ อันนี้ 8% ผมไม่ใช้นะครับ ผมจะมาเลือก 2 อันนี้ ทีนี้ผมจะเลือกใช้อันที่ damage เยอะกว่า นี่เห็นไหมอันนี้ damage เยอะกว่านะครับ 14 วินะครับ แล้วก็ความเสียหายแรงกว่าด้วย ก็เดี๋ยวเลือกอันนี้มาก่อนครับ เลือดเรายังลดไปนิดเดียวเองนะ ก็โอ้โหสบายๆอ่ะทุกคน ต่อไปนี่นะครับ อันนี้เลยนี่ผมบอกแล้วว่าเป็น skill ที่ผมชอบมากนะครับ มันอ่านว่า Pacific เหรอ Pacific Wave นะครับ cooldown 15 วิความเสียหาย 445 ในเวล 1 คือท่านี้แรงมากนะครับ ถ้าขึ้นมาเนี่ยยังไงเพื่อนๆก็ต้องเลือกนะครับ คือมันแรงจริงๆนะครับ ต่อไปนะครับผมจะเลือกเป็นdamage resist แล้วกันเนาะ เอ้ยเอา strength ดีกว่านะ ตีแรงคือเลือกเป็น passive ครับ เพื่อนๆชอบอันไหนก็เลือกก็ได้นะครับ คือสำหรับ Professor เนี่ย passive เลือกไปได้เลยครับ ยังไงก็การันตีผ่านนะครับ แต่ต้องเลือก skill ใช้งานดีๆมานะครับ โอเค โอ้ skeleton โอ้โห skeleton โดน skill ไปทีเดียวตายไปเลย โอเคได้เลือดมานะครับ แต่อย่างที่บอกว่าผมจะไม่ใช้เลือดนะครับ ต่อไปก็อัพเป็นอันนี้อันนี้ผมไม่อัพแล้ว ผมจะอัพเป็นอันนี้แทนนะครับก็คือผมจะไม่ใช้ item ด้านล่างนี้เลยนะ เพื่อที่ว่าจะให้ทุกคนได้รู้ว่าจริงๆอ่ะ Professor มันสามารถเล่นจบได้ง่ายมากนะครับ แล้วไวที่สุดด้วย โดยไม่ต้องอาศัยดวงกับ item นี้เลยนะ ต่อไป INT นะครับ คืออันนี้สำคัญต้องอัพนะครับ skill จะได้แรงๆนะทุกคน โอเคนะครับ ผ่านมาแล้วไวมากเลย ต่อไปนะครับก็เหมือนเดิมครับ จะอัพเป็น skill ที่มี cooldown เหมือนเดิม จริงๆ หลาย ๆ คนอาจจะเล่นอาชีพอื่น หรือใครเล่นอาชีพไหนเนี่ยคอมเมนต์บอกได้นะครับ สามารถแนะนำเทคนิคของเพื่อนๆเนี่ยลงมาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เพื่อที่ว่าจะแชร์กันนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมมาแนะนำเป็น Professor นะครับ ต่อไปผมจะอัพเป็นอันนี้ต่อเลยนะครับ นี่ skill แรงนะครับ โอ้โหดูปล่อยไปที34,000หรือเปล่าใช่ไหมดูไม่ทัน อันนี้โดน curse นะครับ คือโดนลด damage ไปนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ โอ้โห skill ทีเดียวหายไปเลย ทีนี้นะครับผมจะขออัพเป็น passive นี้บ้างละกันนะ ก็เป็นตีไวนะครับตีไวแล้วก็ตีแรงเลือดเราจะเหลือครึ่งหลอดแล้วนะทุกคนน่าจะพออยู่นะสำหรับด่านต่อไปนะครับโอเค ต่อไปผมเลือกเป็นเลือดละกันครับ คือจริงๆอ่ะถ้าเลือกเลือดเพิ่มเข้ามาเนี่ยเราต้องกดใช้ item เลือดด้วยนะ เพื่อที่ว่ามันเพิ่ม max เลือดนะครับมันไม่ได้เพิ่มเลือดที่เรามีอยู่ ดังนั้นถ้าเลือกมาเนี่ยต้องกดเพิ่มเลือดแต่ว่าไม่เป็นไรครับผมจะไม่กดนะครับผมจะผ่านโดยที่ไม่ต้องใช้ item ข้างล่างเลย เรียบร้อย ทีนี้ผมต้องการอันนี้มานะครับบอสตัวสุดท้ายแล้วทุกคน ถ้าติด skill คือผมผ่านเลยนะ แต่ถ้าไม่ติดก็ตามนั้นนะครับ ติดหน่อยเฮ้อะโอ้อายเขาถ้าไม่ผ่านเนี่ย เอาหน่อยอ้าว โอ้โห จบเลย <laughs> คือผมฝืนไม่กด item เอง แต่ว่ามันก็ได้ 200 นะทุกคนคือจะตรงเนี้ยถ้าจะแพ้หรือจะชนะเนี่ยยังไงมันก็ได้ 200 นะครับ คือมันไม่มีทางเกิน 200 แล้วนะ แต่ถ้าชนะมันก็ดีอ่ะชนะมันก็เท่อ่ะแต่ผมไม่กด item เองอ่ะเออช่างมันเถอะนะครับ ก็มันก็จะได้ 200 นะครับ ทีนี้พอ สำหรับเพื่อนๆที่อยากอัพเลเวลแชร์นะครับก็ให้กดไปอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็กดอย่างนี้นะครับก็คือ50แมวนี่นะเห็นไหมใช้50แมวลงไปนะครับเราก็จะมีทั้งหมด400นะครับ400แล้วเราก็เอามาอัพตรงนี้ได้นะครับนี่เห็นไหมแต่ตอนนี้ผมเลเวลเยอะแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยมันจะใช้ค่อนข้างเยอะนะครับผมอาจจะใช้ต้อง600จะอัพเป็น68ได้นะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเทคนิคสำหรับอัพแชร์ของผมนะครับถ้าใครมีวิธีที่ดีกว่านี้หรือว่ามีวิธีแปลกๆใหม่ๆเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมโอเคนะครับก็สุดท้ายแล้วนะครับก็คือยังไงก็ฝากกด sub กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ต้องขอโทษด้วยที่เมื่อกี้มันตายนะครับ <laughs> คือจริงๆอะผมกะว่ามันจะผ่านเว้ยถ้าติด skill สักอีก skill หนึ่งนะแต่ผมก็ฝืนไม่กดเลือดนะครับไม่เป็นไรนะครับจะแพ้จะชนะมันได้200แผ่นเต็มที่อยู่แล้วนะครับอย่าไปซีเรียสครับโอเคเราไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมจุ๊บจุ๊บ